วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้า นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงท่านผู้หญิง อรอนงค์ ปิยนาฏวชิรพัทธ์เป็นผู้แทนพระองค์ ไปเปิดการแข่งขันกรีฑาเยาวชน มฤคทายวันจ้าวลมกรดครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามกีฬาราชนิเวศกรีฑาสถาน กองกำกับการหนึ่ง กองบังคับการฝึกพิเศษ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ในการนี้เยี่ยมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ยอดนักกีฬา ที่ทรงพระปรีชาสามารถด้านกีฬาประเภทต่างๆ การแข่งขันกรีฑาเยาวชน มฤคทายวันจ้าวลมกรดครั้งนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ร่วมกับสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และหน่วยการต่างๆจัดขึ้น ภายใต้โครงการส่งเสริมการกีฬาเพื่อพัฒนาชาติไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานโครงการ โดยทรงมุ่งหวังให้ประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าหันมาสนใจและมีนิสัยรักการออกกำลังกาย นอกจากนี้ทำนอกจากจะทำให้สุขภาพที่แข็งแรงแล้ว ยังเป็นเกราะป้องกันภัยจากยาเสพติด เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะด้านกรีฑาให้แก่เยาวชนไทยทั่วประเทศ เป็นการค้นหาเยาวชนที่มีความสามารถเพื่อพัฒนาไปสู่นักกีฬาระดับชาติและนานาชาติ ตลอดจนเสริมสร้างความมีระเบียบวินัย ความสามัคคี และความมีน้ำใจนักกีฬา การแข่งขันแบ่งเป็นรุ่นเยาวชนชายหญิงอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี และรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ทำการแข่งขัน เจ็ด รายการประกอบด้วย วิ่งร้อยเมตรชาย รุ่นอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี วิ่ง สองร้อย เมตรหญิง รุ่นอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี วิ่ง แปดร้อย เมตรชาย รุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี วิ่ง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรหญิง รุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี วิ่งผลัด สี่คูณร้อยชาย รุ่นอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี วิ่งผลัด สี่คูณร้อยหญิง รุ่นอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี และวิ่งผลัดต่างระยะหญิง รุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี มีนักกีฬาจำนวน สองร้อยสิบสาม คน จาก สิบเอ็ด จังหวัด ได้แก่จังหวัดนครปฐม ราชบุรี กาญจนบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุพรรณบุรี นครสวรรค์ นนทบุรี สมุทรปราการ ปทุมธานี และกรุงเทพมหานคร และนักเรียนจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเข้าร่วมการแข่งขัน โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ได้มอบเหรียญรางวัลแก่เยาวชนที่ชนะเลิศการแข่งขันประเภทต่างๆ ทั้งได้มอบถ้วยรางวัลและเหรียญรางวัลแก่ทีมชนะเลิศคะแนนรวมด้วย